มาเน้อมาเน้อมากินข้าวตัวแม่แม่ย่าเนาะนี่แม่ย่าแกงผักลาเจ้า ซื้อผักละ มาเปาะของเฮาเนาะของเฮานี่ ตั้งไหนเคียนไฟไปเผานี่บ่ใครออกยอดล่ะจะแกงมาเจ้านี่บ่เปาะแหละ
<coughs> ว่าไปเลยเกี่ยวกันครับเปิ้น
ตัวไฟไปเผา นี่ซื้อมาเปาะเอานี่ กะไปเฮาเปาะแกง
กี่บาทนี่ กี่บาทนี่ผักละนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก่อน
อืมแป้ง เปิ้นว่ามันของแป้งของเขียมแม่มัก ตัวบ่กินไม่ยากจานมาบ่กินนะ
บ่ แต่ซื้อผักละห้าสิบบาทโคตรเสียดายสตังค์เลย
เออ ได้ มาอืม อืม เหมาะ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  คนนี้บ่กินน่ะ คนเหงา อืม
น้ำบ่ปักปากเนาะ
อืม
<laughs> หูใส่หูใส่น้ำบ่จิ้มเหงือกจิ้มเขี้ยวเนาะ แล้วอันปลาดีใส่นะปลาดีๆบ่เมียมีกับปลาสะเด็ดเด็ก
อืม
แกงผักละใส่ปลาสะเด็ดครับ ก็มันเจ้ามันลงแล้วมันเจ๋งครับมันลงไปมีมันยังมีมีอยู่เลย
เปิดหดน้ำเนาะหาน้ำมาใส่ เปิดน้ำมาใส่
เปียงหน้าแมม
แล้ว นี่ปลาสะเด็ดกับตัวน้อยๆแล้วนี่ ปลาสะเด็ดได้ซื้อ
อืม
กิโลร้อย นี่หม้อตายนี่เหงากิน
สะเด็ดเป็นร้อย
อืม
ผักละห้าสิบสะเด็ดร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบ
ตายหัวแล้ว
อันกินจิ้มนี่มากอ่ะ
ได้จิ้นงัวเป็นโล
คนมากินอืม อืม
แต่ละ
เหมาะนี่
เป็นอูเต้น่ะร้อยห้าสิบแต่นี่
ไอ้นี่ก็จะอู้จุเพื่อหยัง พังล่านาทีไปซื้อแหละมันไฟไปเผาใครปรุงยอดลำเดียวนี่
ร้อยห้าสิบป้าแต่ละ
เหงาไม่เหงา หัวบกิน
ได้หมูมักกิโลเกิงน่ะหมูมักกิโลร้อยอ๋อ
ไฟไปเผา จำใจแล้วบ่มัก
เนี่ยหมูกระทะกิน
มัก
ว่าในหมูหมูมักเนี่ยหมูกระทะกิโลเกิงน่ะนั่นน่ะ
อืม
อ๋อโธ่
มักหมูเหมือน
ร้อยห้าสิบ
มาเน้อมาเน้อเจ้ามากินข้าวงานตัวมียา ลำ เคยมากินเนาะปลาสะเด็ดอ้างมาเป็นก้าง คนนี้ข้าเนี่ยมันตีกินได้แม่ว่านะ
พูดถึงแค่ก็สุดยอดเนาะแค่หูดผักละใส่หูดผักละใส่หีบปลาสะเด็ดใส่ก้างบ่ปักคอเนาะผักละน้ำผักละก็บ่แตงปากดอก มีของเดีย มีของขังอะ มีกระถา
อืมเนี่ย
เหรอ อ่าหยุ่มผักละกับห้าหยอดหกหยอดอ่ะหูสิปากกับเหรอ จริงๆแกงมัดเดียวกับพ่อแกงกินคนเดียวนะอันนี้แกงหม้อหลวง
เนี่ยมองมีนะ
มันอ่ะสองสามวันมันอ่ะ
น้อย อืม กินตามใจ
<laughs> แมงบงเลนทำงานอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> โอ้โห อาปากกอบอแล้วตัวนี้ <laughs> เอาให้ดินดู
เงา
ปล่อยบ่ อ๋อเอ็นดูนะอาปาก <laughs> โอ้ย กินลงอยู่หนอเหรอ นี่อาปากกอบอเนี่ยเหรอ
โอ้ไอ้นี่เหรอ
ยังกล้ากินอยู่อ่ะอี
บาปมึง ไปกินยังไม่มาปากเนี่ยเหรอ
หันแม่กินมีความสุขกินไรกินล้ำก็ดีใจละ
อืม
เปิ่นแต่กินยังก็ได้เดี๋ยวไปซื้อหมูปิ้งมากินก็ได้ขอสักเช้าเนี่ย
ยังกูว่าแล้วก็จีนในตู้เย็นไปทอดแน่นอนนะ
บ่ทอดละขี้ข้านทอด มีเศร้าบาทเหรอซื้อหมูปิ้งมา
บ่
สองไม้พอละอ๋อ
อืม
ยืมก่อน
อืม
หันเนี่ยปลาเนี่ย ยูเทิร์นเนี่ยเปิ่นขายเนี่ย
อืม
หมูปิ้งอ่ะ มีตับไก่เลย
อืม
ยืมยืมเช้าอัน
บ่ น่ากินกินน้ำใจแล้ว เนี่ย แม่ถึงก็ได้พักละมาอย่าง ขึ้นต้นปีใหม่ ต้องประเดิมในผักละของอย่างเขามากเขาชอบ ใครบ่มากบ่ชอบก็กินก็ตามใจสุดแล้วแต่
มันไปเป็นมงคลเนาะ
มันคนละนะว่ะ
ก็ฟังจีกับพักละ ละก็คือโดนละโดนทิ้งอ่ะไม่มีใครสนใจอ่ะโดนทิ้งโดนขว้างอ่ะ
มาแล เขาก็เอาชื่อเต็มเหมือนกันชะอมอ่ะ ก็บางง่าวมันหูเรื่อง
<laughs> โอ้จืดเต็ม <laughs> อ๋อกินจืดเล่นนี่เนาะ
อืม
จืดเล่นมาเลยเหรอ
ผักละ
ผักละจืดจืดเต้เหรอ
ชะอม บางง่าว แต่กะ ด่าไปกระถามว่าเออ ภาษากลางมันห้องอย่างเขาห้องชะอม
ผักละนี่พี่จืดเล่นกับจืดเต้เลย
แม่
จืดเล่นมาเลยเหรอ
ผักละ
จืดเต้เหรอ
ชะอม
ชะอม เออสวัสดีครับน้องชะอมนี่นะ สาวหาว่าเนาะ
ใช่ครับ บ้านเขาไปถามเขาเขาห้องผักละ ผักละ
อืม แล้วจืดเต้เหรอ
เขาไปกรุงเทพเขาไปกรุงเทพไปถามผักละมันจะหาเรื่องอ่ะ
ห้องจืดเต้เนาะ
ชะอม ชะอม
ถ้าไปถามไปกรุงเทพนี่ถาม เธอเธอ มีผักหละขายไหมอ่ะ
โอ้ได้หาเรื่อยละ
ได้กินนะเนาะ
มันก็มัน
มันก็อูจือเต้เหรอ
ขนหัวหลัง
เธอเธอมีชะอมไหมเอ
ๆอืม
เด่นเป๊ะ
เป็นเป๊ะ เขาไปถามผักละหนูไม่รู้เรื่อง
อืม หนูไม่รู้เรื่อง <laughs> หนูไม่รู้เรื่องก็มา <laughs> สุดยอดตำหาผักละ แต่เป็นอีลู
ผมเรามากกว่า
กูรู้แต่เนาะขนาดจืดเล่นจืดแต่หูหมดเนาะ
อืม
เพื่อไงเป็นห้องว่าของแต่เนาะ
อืม
รู้ลึกรู้จริง รู้ดียิ่งกว่าใครรู้ดียิ่งกว่าตัวมันเอง
นะ กูรู้อ่ะ
กูรู้เนาะกูรู้ผักละ
กูรู้ละ
กูรูนี่ครับมาดูหน้าตากูรูผักละครับรู้ลึกรู้จริงยิ่งกว่าต้นผักละมาพูดเอง <laughs> กินเลยไม่กินละ
มาล้ำนะ
<laughs> เอาเลย
หวานหวานนะมัน